คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาทุกคนวันนี้เราก็กลับมากันอีกครั้งนะผมกับเกมตีตุ่นนะวันนี้เรามี point กันอยู่ที่ 2,800 point นะผมต่อจากรอบที่แล้วมาเลยนะโอเคเพื่อการไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่านะมา ไป เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย อุ้ยโอเคมาเฟียมาอุ้ยมาโอเคได้อยู่มาได้สวินมานะครับ ไปลุยต่อเลย มาเอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ โหยากอยู่เนี่ย เชี่ยววันนี้แม่งยากกว่าเมื่อวานอีกเมื่อวานนี้ยังเล่นชิวกว่านี้นะครับ อ๋อชิตโอเคมาตัวเล็กอุ้ยเอาว่ะสวินมาสวย ไปต่อเลยไปต่อเลยไปต่อเลย มาราชินีราชินีขอได้ไหมราชินี โอ้โหราชินีไม่ไหวว่ะโอเคตอนนี้คือผมลองวิธีแบบว่าตีด้วยซีล็อกนะครับผมซึ่ง ตอนนี้ผมมองว่าวิธีล็อกมันก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะเนี่ยคือผมไม่ต้องเสียแรงกดเองเลยคือปล่อยให้มันตีไปเองเลยผมเอ้ามาว่ะโอเคเชื่อวิธีล็อกก็ได้อยู่นะเอาจริง อันนี้คือผมไม่แบบว่าไม่ต้องกดตัวตีเองนะผมก็แค่กดล็อกเลือกตัวที่เราอยากตีผมก็ติดเลยนะนี่ไงมีน้ำแข็งมาด้วยผม โอเคอยากรู้เหมือนกันนะผมจะลองกับราชินีได้ป่าวะ โอ้โหราชินีน่าจะยากนะ ไม่ไหวว่ะทุกคนโอเคเปลี่ยนตัวดีกว่าครับ มาตอนนี้ผมตีทีละ25เนี่ยแถมใช้วิธีล็อกเอ้าเฮ้ยราชินีมาเฉยเลยโอเคตอนนี้ขึ้นไปที่ 5,000 นะครับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโอเคแถมแต่ไอ้นี่นะขึ้นมาเป็น 6,000 ด้วยโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เอาวะเอาวะเอาวะ อ่ะ เอ้ยวิธีล็อกนี้ก็ได้อยู่เนี่ยแต่ขอตีเองก่อนนะครับผมตอนนี้ เอาว่าได้อยู่ โอเคแต่ตอนนี้คือเริ่มลดนะครับผมตอนนี้ผมเหลืออยู่ 5,500 เอง โอเคจะขึ้นได้อีกไหมเนี่ย ถ้าดูตรงแล้วคือถ้าเริ่มไม่ขึ้นเนี่ยผมพอเลยดีกว่านะ เนี่ยตอนนี้เนี่ยผมเริ่มว่ามันเริ่มแย่แล้วเอาจริง อุ้ยโอเค ยังมีแบบว่าปลายมาอยู่ผมโอ้โหพี่ยังเอ้ยลดต่ำมา4,500 ละ ไปขอลองขึ้นนิดนึงโอเค ก็ได้กระต่ายมานะเมื่อกี้ทำให้ตอนนี้เราอยู่ที่ 5,500 นะผมก็ถือว่า มันก็โอเคมากนะคลิปนี้งั้นผมว่าผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันใหม่นะผมในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอพอเพียงแค่นี้ก่อนดีกว่าแล้วกันนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย